โอเคแล้ววิธีการตกก็ง่ายๆครับพี่น้องครับนะก็ชะโดก็ ขอให้สายเอ็นสัก เหยื่อสำหรับเหยื่อนะ เขาอยู่สถานการณ์ใดเขาก็ตัดได้ครับกรรไกรอ่ะแต่ถ้ามีเขาต้องไปหามุมหาอย่างนะครับไปแล้วไปแล้ว โดแท้ครับพี่น้องมึงคอกัน กระโดแท้ครับเบิ้งออกแบบ ออกมากินกับเบิ้งออกพี่น้องเบิ้ง โดแท้ครับ
ผมก็ให้น้าเขาไปกินนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ผมแบ่งกันกินนะครับ
ตัวอะไร อืมไอโดเหรอ
ใช่ มาให้ตัวนี้
ครับ
เอาไปเลยครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่เอาตังค์ไหม
ไม่เอาไปเลยครับให้
พี่น้องครับนี่จะเป็นผลงานปลาร่วมนะครับผม นี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมกลับมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอประจันตคามนะครับผมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับไม้นี้ก็เป็นไม้ที่ผมเมคคลิปบ่อยมากนะพี่น้องนะไม้ชะโดนะครับพี่น้อง ก็ที่จริงแล้วก็มาบ่อยนะครับแต่ว่าบ่ได้โตนะพี่มีเลยกลับมาอีกนะครับจะมีคลิปล่าสุดที่ว่ามาตกอยู่นี่นะผมมานอนค้างคืนเลยนะครับนะแต่ว่ามื้อนั้นที่ว่ามานอนค้างคืนนะมันเป็นคลิปที่ว่าได้หนูนะครับพี่น้องเป็นมือที่ล่มแห้งนะครับพี่น้องแล้วปลาบ่กินเบ็ดเลยนะครับ คลิปนั้นก็มาด้วยใส่ปลาทูนะครับคลิปเนี้ยกลับมาอีกคลิปนี้ กลับมาด้วย ใส่ปลาทูนะพี่น้องนะนี่นะครับก็อ้อยเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะอ้อยเรียบร้อยแต่ว่าจะลงสัก2 คันก่อนนะเพราะว่า ปลาหน่อยเบิ่งเขาเต็มเลยกวนเต็มเลยนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง ก็มีร่องรอยของหนาๆเพิ่นเขามาตกกันอยู่นะครับพี่น้องครับแล้วก็ น่าจะได้โตกันอยู่แหละพี่น้องนะครับแต่ว่าผมมาคลิปนั้นแล้วมันบ่ได้โตนะครับก็ของใจนะครับอยากมาลองมาตกอีกแล้วก็มาอีกล่าสุดผมก็มาอีกนะแต่ว่าคลิปนั้นโอไก่มาตกบ่กินเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าน่าจะ มี เขาเห็ดเขาถมดินนะยุงเทิงขุดดินถมดินนะครับนะอยู่ใกล้ๆกันมันสะเทือนนะพี่น้องแล้วก็เขาก็ต่อสายน้องสายน้ำไหลลงมานี่นะครับ ก็ ไม่แน่ใจนะครับพี่น้องมันจะมีผลกระทบอย่างหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เราลองเบิ่งพี่น้องครับนะ ตก ปลาชะโดนะครับผมโอเคแล้ววิธีการตกก็ง่ายๆครับพี่น้องครับนะก็ชะโดก็ ขอให้สายเอ็นสัก30 ปอนด์ขึ้นก็ได้ครับ30 ปอนด์ขึ้นแล้วก็ต้องมีเป็นสลิงนะครับตกชะโดนะครับต้องใช้เป็นสลิงนะครับผมนะตะขอเบ็ดก็แล้วแต่ครับเบอร์16 17 18 19 20แล้วแต่เฮาเลยเขาจะใส่เบ็ดตะขอเบ็ดแบบใดนะครับพี่น้องนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมสุดที่ผมใส่นะครับ เหยื่อนะครับเหยื่อสำหรับเหยื่อนะ ใส่ปลาทูนี่นะต้องไปใส่ปลาทูที่จะให้ดีเลยต้องไปเอามาจากใหม่ๆเลยนะไปล่อเอาเลยนะจะดีเลยนะครับที่เขาแกะออกจากตัวปลาใหม่ๆเลยอะที่เขาเอาใส่เอายังออกใหม่ๆเลยนะเขาล่อเอาเลยจะดีมากนะพี่น้องนะใส่ปลาทู นะครับโอเคอันนี้ผมก็ไปล่อเอานะครับเพราะว่าก็จะเฮ็ด ได้ของประมาณ10 โมงนะครับกว่าจะมาถึงนี่ประมาณ เกือบเที่ยงแล้วพี่น้องนะ11 โมงกว่าแล้วนะครับนะโอเค ใส่กะวิธีการเกี่ยวไตมันนะครับนะพี่น้องนะมีไตนี่เห็นไตมันนะครับเกี่ยวไปเลย เกี่ยวขอไตนะครับ นี่ครับ เป็นไตมันนะครับนี่ เกี่ยวเลยนะครับพี่น้อง เกี่ยวทีนะครับพี่น้องนะสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับเกี่ยวไตบางคนโมโหนะครับ บางคนนี่ผมไปเห็นนะครับพี่น้อง <laughs> ตกจะโดเขาเพิ่นตกทั้งเหงือกทั้งหยังเลยนะเพิ่นบ่เคยตกนะพี่น้องนะ เพิ่นใส่เป็นสีเลยเกี่ยวสีเพิ่นย่วนเลยนะครับจริงๆแล้ว ต้องตัดนะพี่น้องนะต้องตัดออกนะครับ ตัดเอาเหงือกมันออกนะพี่เหลือจะใส่นะพี่น้อง ครับ ตกชะโดนะครับตกบวกใส่ปลาทูนะครับหรือว่าตกอกไก่มีกรรไกรจะดีมากนะพี่น้องนะกรรไกรนี่มันจะดีกว่าใส่มีดนะเราอยู่สถานการณ์ใดเราก็ตัดได้นะครับกรรไกรอะแต่ถ้ามีดเราต้องไปหามุมหาหยังนะครับแต่ถ้าเป็นกรรไกรมันจะง่ายครับให้เตรียมมานะครับกรรไกร นี่ครับประมาณนี้พี่น้องนะครับนี่ บ่ต้องเกี่ยวเยอะสำหรับผมจะบ่เกี่ยวเป็นพ่วงเยอะนะครับนะจัดไปครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว กระโดดแท้ครับเบิ้งโอ้โหออกแบบ เห็นเกือบเบิดลอกพี่น้องเบิ้ง โดดแท้ครับแบบนี้ โอ้ เดี๋ยวผมต้องใส่สวิงนะครับพี่น้อง ยังไม่ได้เตรียมอย่างเลยครับกินนะครับผม เนี่ย พี่น้องฟังเสียงตอนเขาขึ้นกัดวิดน้ำนะครับกึ๊บนั่นแหละตอนนั้นเขาจะกัดสายเอ็นห้องนะครับ สายเอ็นที่ว่ามันอยู่ข้างๆครับ โอ เคพี่น้องโอ้ใส่ดีเลยครับ โอ้ ใส่สวยอ่ะใส่ประมาณ3ครับพี่น้อง โอ้ ใส่ประมาณ3ครับพี่น้องครับเบิ้ง โอ้อ้วนปึ๊กอ่ะ นี่ครับ ใส่มาแล้ว นี่ครับผม จัดไปครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับตัวนี้ โอ้ ใส่สวยครับโอ้ ส่งโดดเลยพี่น้องนะส่งให้ขึ้นลงพุ่งไว้ครับ มาอีกตัวพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้อ้วนเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณ2ครับพี่น้องบ่ถึง3 2ตัวน่าจะได้ครับนี่ จัดไปครับผม ตรงนี้ผมตกนะครับพี่น้องนะตอนนี้ผมมาตกตรงไปตกอยู่ไหนนะครับเห็นบ่ แล้วก็ตั้งบาร์ตรงนี้นะครับส่งลงไปตรงๆไปทางนี้ครับแต่ว่า เพิ่นต่อน้ำมาลงนะครับนะมันก็เลย เฮ็ดให้ปลาระแวงอาจจะเป็นไปได้ครับพี่น้องปลาเลยบ่กล้าเข้ามาจุดบริเวณตรงนี้นะครับนี่ที่ผมตกนะครับ ครับมื้อนี้เป็นท่อน้ำบ่เขาดูดน้ำ อ่างที่ว่าเขาจะถมนะครับ ผมให้เบิ่งนะครับพี่น้อง คุณนะครับ โอ้นะครับเห็นบ่เขาถมอ่างนะครับทางคุณ ก็เป็นสาเหตุที่ว่าปลามันจะกินค่อนข้างเที่ยวนะครับบ่คือจังกินคือจังตอนนั้นนะครับผม พี่น้องครับ คือ พี่น้องครับจากที่ผมลองสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องนะ ปลามันจะขึ้นอยู่มุมพุ่นครับ ขึ้นดีมากนะครับมุมพุ่นนะครับ นะมองลองมองวนมึงนะ ขึ้นดีมากครับผม เดี๋ยวผมว่าผมลองจะไปตีถิ่มไปพุ่นขั้นหนึ่งนะพี่น้องนะ ครับโอเคพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวประคองมาตัวนึงครับ ที่ว่าผมไม่ตกมุมหุ่นนะครับโอ้นะครับ นี่ครับ ใส่โล่บวกครับพี่น้อง นี่ครับ โคตรใหญ่เลยอะ เดี๋ยวผลว่าแล้วมันขึ้นดีครับพี่น้องนี่ขั้นนี้นะที่ผมไปตั้งไว้ตกไปขั้นหนึ่งกินเลยครับ สุดยอด แล้วผมก็จะไว้อย่างสีนะครับพี่น้องนี่ ยัดเข้าไปข้างในเลยครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะเปียกๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับตัวหนึ่ง นี่ ปลาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ของตัว ปลาให้หนาเข้าไปกินนะครับ ผมให้ไปตัวหนึ่ง
อ๋อดูให้ตัวนึง อ๋อไอโดเหรอ
ใช่ครับผมให้ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
เอาไปเลยครับ
เท่าไหร่เอาตังค์ไหม
ไม่เอาไปเลยครับให้
ครับลองเอาถุงมาใส่นี่ โอ้ได้3 ตัวใช่ไหม
สามตัวแล้วครับ นี่ผมให้ตัวนี้
อยู่ไหน
ประมาณ2น่าจะได้เนาะ2 โล ผมก็ให้นาเขาไปกินนะครับ1 ตัวนะครับผมแบ่งกันกินนะครับ หนาเขาก็มาสูบน้ำลงนะครับเขาเห็นงานอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ย ผมดินนะครับผม โอเค ครับผม น้องครับเหนียวใหญ่มาตกตรงนี้นะเหนียวมหันนี่ได้ไปตัวหนึ่งครับ ปลาคอครับ เนี่ยผมตีของมุมมันนี้ครับเห็นบ่ เนี่ยมุมนี่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนหลุมนะครับ ขึ้นดีครับปลาอยู่ตรงนี้ ไม่ลองมาตีเบิ่งได้มาอีกแล้ว ปลากินเบ็ดเบิดสปูนเลยครับ โอ้กินจนเอ็นเบิดสปูนอ่ะผมเรียนว่าเบิงผมนั่งอยู่ปุ่นนะครับเบิงเบ็ดอยู่ปุ่นเสียงเครื่องมันดังบ่ได้ยินเสียงกระดิ่งนะพี่น้อง ผมย่างเบิงอีกขั้นเบ็ดนี่ เกือบตกลงน้ำเลยพี่น้องเบิงสแตนผมหมอบลงไปพี่เลย โอ้พี่ เมื่อยกินไปพูนครับ เปลี่ยนปลาขึ้นน้ำอยู่ทั้งหุ่นนะพี่น้องขึ้นน้ำปุ้มเอ้ามันสายเอ็นกูนี่หว่า แลนมาตุ๊บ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 ตรงนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าจะอยู่กลางคืนน้ำนะครับพี่น้อง ว่าจะอยู่กลางคืนสักทุ่มสองทุ่มนะครับรอบเมืองปลาคอนะครับปลาคอนี่ จะกินดีช่วงกลางคืนนะครับพี่น้องจากที่ผมเคยไปล่องตกมานะครับพี่น้องนะ ก็เลยจะล่องฝ่อเบิงกลางคืนนะพวกปลาคอนี่ใส่กินนี่ใส่โล่เลยบอกผมได้มาใส่โล่ นะครับ โอเคเดี๋ยว มารอลุ้นกันไหมครับพี่น้องครับว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับพี่น้องจัดไปครับผม รุ่นนี้กันหน่อยบ่ไหวพี่น้องครับ เก็บของนะครับผม สิเมื่อนะครับนี่ครับ เอายากันยุ่งมากเลยพี่น้องนี่บ่ได้ไว้แช็กมากพี่น้องโอ้ยุ่งหลายครับบ่ไหวบ่ไหวกลับแล้วครับผมอยู่นิ่งๆบ่ได้เลยครับ ไปโอเคครับผมสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็จะเป็นผลงานปลารวมนะครับ นี่ครับ3 ตัวนะทั้งเบิดพี่น้อง7 โลครึ่งครับ เดี๋ยวยังไม่ได้หักอันนี้นะครับยังไม่ได้หักกระมังนะครับ เดี๋ยวจะหักกระมังครับ โอเค3 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกก่อน โอเค โอเค กะละมังเท่าไหร่ กะละมังครึ่งกิโลนะครับพี่น้อง กะละมังครึ่งกิโล แสดงว่าปลา 3 ตัว 7 โลนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองชั่งปลาค่อให้เบิ่งครับว่าปลาค่อตัวนี้ตัวจักโลนะครับ นี่จะเป็นปลาค่อนะพี่น้องนะ ปลาค่อ เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับ ปลาค่อโล 6 ครับพี่น้อง โล 6 นะครับ ยังตัวน้อยอยู่นะครับพี่น้องนะ ผมเคยเฮ็ดไว้โล 9 นะครับ ยังทำลายสถิติไม่ได้นะครับ ที่เคยเฮ็ดไว้ใหญ่สุดเลยหน้าดินนะครับพี่น้อง โล 9 นะครับผม ที่ผมตกได้นะครับ ตัวนี้แค่โล 6 เองนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ